สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็เลยมาไลฟ์ วันนี้เสร็จงานเร็ว แล้วก็มีเวลายังไม่ง่วงด้วยก็เลยมาไลฟ์ ทุกคนเรามาทอล์กคือกันเถอะ พี่มากินข้าวยังคะ กินไปแล้ว ตอนเย็น กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ยะลา อยู่คนเดียวเหรอคะ ใช่ค่ะ เรานอนคนเดียวจ้า สบายดีไหมคะ ก็สบายดี ทำงานหนักเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยไหมเหนื่อย อยากได้ how to จีบ introvert ค่ะพี่หมาย ก็ เราว่าการจีบ introvert เหรอ น่าจะต้องแบบ เอาตัวเองเข้าไปในโลกของเขาอะถ้าเขาไม่ออกมาเราก็ต้องเข้าไปเอง อยากให้พี่ไม้พักเยอะๆเยอะๆเยอะเยอะ คือเราก็อยากพักนะ แต่ว่าเราก็ชอบทำงานด้วย เราชอบเงินค่ะทุกคน หมายถึงว่า <laughs> ตอนนี้มันยังทำได้ไง มันก็เลยเป็น feel แบบ เออ เรายังทำได้นะ เราก็แบบ เต็มที่กับทุกงานดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ฝืนๆหน่อยแต่ก็สนุกดีค่ะ happy นะโดยรวม พี่ไมค์ขอสามท่า ทำอะไรดีอะ <laughs> เอาจริงป่ะไม่ได้ไลฟ์นานไม่รู้จะพูดอะไรอะตอนเนี้ย ขอกำลังใจหน่อยค่ะงานเยอะมากสู้ๆนะคะ You can do it ใครเป็น roommate พี่คะไม่มีค่ะเรานอนคนเดียว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเมื่อวานวันเกิดหนู กล้วยฉันไม่ง่วงเธอไม่ต้องงง <laughs> ฉันยังไม่ง่วงฉันเดินมาไลฟ์เฉยๆเดินมาไลฟ์ด้วยกันไหมล่ะ มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไปละ อ๋อเมื่อกี้ว่าจะร้องเพลงใช่ไหม ใช่ เพลงที่เหมาะกับวันนี้สุดๆอย่ามาฝนเทลงมา ดาวฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไป นิรันดรหากเจ้าลายหากเจ้าลาย นี่แหละพอ สบายดีสบายดีค่ะ เฮ้ยกล้วยทำไมแกต้องเหนื่อยขนาดนั้นน่ะ แล้วก็เจอหน้ากันแล้วคิดถึงกันออกเต็ง <laughs> สุดๆวันนี้ฝนตกหนักมากค่ะทุกคนก็คือจริงๆอ่ะพวกเราลุ้นกันอยู่ว่าตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้วว่าเฮ้ยมันตกกันตั้งแต่แบบ บ่ายๆเลยอะไรเงี้ยตอนเย็นๆค่ำๆมันจะหยุดตกไหมนะ ก็คือไม่หยุด <laughs> แต่ว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ชาวยะลาแบบใจสู้มากเลยอะสุดยอดเลยค่ะทุกคนแบบยังอยู่กันแบบหน้าเวทีถึงแม้จะถือร่มกันคนละคันแต่ว่าแบบก็ยังแบบ enjoy ไปกับแบบ stage ไปกับโชว์อะไรเงี้ยพวกเราแอบดูตอนพี่ๆโลโมโซนิกขึ้นก็แบบ ชาวยะลาโดดสุดยอด <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ไมค์เป็นใครในบัสคะ จริงๆไม่ได้มีเมนพิเศษนะ แต่ว่างานล่าสุดที่แบบคอนกินพีเจอมาคริสกับพุทธชัยน้องน่ารักอะน้องแบบ ฉันถูกชะตากับพุทธชัยนะน้องพูดน้อยดี <laughs> แต่น่ารักเด็กๆเราทุกคนเลย โปรโมท Bangkok Breaking หน่อย ทุกคนค่ะ เขาบอกอะไรไปแล้วบ้างอะ เอาเป็นว่า เฮ้ยประกาศแล้วดีกว่าเร็วๆนี้นะคะทุกคนกำลังจะเข้า Netflix แล้วนะคะวันที่26 กันยายนนะคะเข้าทาง Netflix แล้วนะคะ Bangkok Breaking ฝ่านรกเมืองเทวดานะคะทุกคนอยากให้รอดูกัน จริงๆเพราะมันแบบเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์มากแบบสุดๆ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 ส่วนตัวเราชอบเพราะว่ามันเป็นหนังแอคชั่นที่ทำถึงอะ ในความรู้สึกเรานะก็คือแบบถ้าในความรู้สึกเรารู้สึกว่า มันทำถึงแล้วมันก็มอมแมมแบบมอมแมมจริง คือสวยซีนเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ที่เหลือก็เละเทะว่ากันไป แต่ว่าฉันมีความสุขนะ ฉันรู้สึกว่า มันคือ character ของเขา มันคือเรื่องราวของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเต็มที่ซุย แชร์ให้ฟังก็คือตอนไปถ่ายอ่ะ มันมีแบบ เราก็ต้องแต่งหน้าก่อนถ่ายก่อนอะไรใช่ปะแต่ว่าการถ่ายทำเรื่องเนี้ย กลับบ้านมาเช็ดหน้าปุ๊บสิ่งที่เหลืออยู่บนหน้ามีแค่คิ้ว ที่เหลือไปหมดแหละ ที่เหลือคือแบบ จริงๆแล้วฉันนอนสภาพนั้นได้เลยอ่ะ มอมแมมสุดๆค่ะทุกคน อยากให้ดูสนุกสนุก คิดว่าน่าจะ happy กันนะ ถ้าแบบคาดหวังกับการดูแอคชั่นอะไรเงี้ย สนุก เรื่องนี้เป็นภาค2ของมหานครเมืองหลวงไหมคะ จริงๆ ถ้าให้พูดมันคือภาคแยกค่ะ เหมือนแบบภาคก่อนอันนี้มันคือ Bangkok Breaking มหานครเมืองหลวงใช่ไหมที่เป็นพี่เวียพี่ออมที่เป็นซีรีส์ใช่ไหมคะ อันนั้นนะคือก้อนหนึ่งมันคือเรื่องของแบบเรื่องราวของกู้ภัยในซีรีส์ แต่ภาคเนี้ยคือภาคแยกที่เป็นพี่เวียซึ่งก็คือวันชัยออกมา แล้วก็เจอเรื่องราวต่างๆ หมายความว่าถ้าใครไม่เคยดูซีรีส์ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้นะคะ ทุกคน ตัวละครเดิมก็คือพี่เวียที่เหลือก็คือห่อไปด้วยชั้นพี่ดูคนใหม่ สนุก เราชอบ character โดยตัวที่เราเล่นนะ หมายถึงมันตลกอะ นิดนึง <laughs> ไม่รู้อยากให้ลองดูก็ค่อยมาแชร์กันแล้วกันว่าคิดว่าตัวเมจิเป็นยังไง ที่มาหนูขอโทษไม่ได้ไปดูเยอะไม่เป็นไร ถึงทุกคนนะคะ แบบการแบบว่ามาดู4EVE อะไรเงี้ยเอาที่ทุกคนสะดวกเลยนะ มันโอเค ไม่เป็นไร ทุกคนแบบมีชีวิตของตัวเองมันโอเคมาก จอยๆกันมีเวลาว่างก็ค่อยแบบมาเจอกันก็ได้ไม่เป็นไร ทำไงผมสวยคะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ ก็จะตอบอย่างมั่นใจอยู่หรอก แต่ว่าตอนเนี้ย ทำยังไงให้รักษาสภาพที่มีอยู่ อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า <laughs> คือพอเราเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนาะ เราก็มีทำสีเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้าง มันก็เสียค่ะทุกคน ใช่ ทุกวันนี้ก็เลยเข้าโหมดแบบผมดำ ทุกคนจะไม่เห็นเราผมสีไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ ไม่ต้องคาดหวังนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำแล้ว รอไปเลยนะจ๊ะ ก็ช่วงนี้ก็พยายามแบบ สระผมครีมนวดหมักผมอะไรแหละค่ะ อะไรว่าไปทรงๆนั้น พยายาม maintain สิ่งที่มีอยู่มากกว่า 4EVE จะมีเพลงใหม่ไหมคะ <laughs> เพลงอะมันมีอยู่แล้วค่ะ แต่แค่แบบจะปล่อยตอนไหนเฉยๆ เราทำเพลงกันเรื่อยๆแหละค่ะ จะมีคอน3ไหมคะ ก็น่าจะมีแหละ น่าจะมีแหละ แต่ตอนไหนไม่รู้นะ พี่มาจะลงไลฟ์กี่โมงคะวันนี้อาจจะ สองทุ่มครึ่ง ซึ่งอีก2 นาทีนั่นเอง นอนคนเดียวเหงาไหมไม่เหงาค่ะ เราชอบนอนคนเดียวมาก <laughs> เราชอบนอนคนเดียวสุดๆเลย ไม่แต่มีผลนะเพราะว่าเหมือนพอแบบพวกเราขึ้น stage อะไรมาใช่ป่ะมันก็แบบแต่งหน้าโน่นนี่นั่นลงมาปุ๊บมันก็แบบเหนียวต้องอาบน้ำล้างหน้าสระผมอะไรว่าไปอะไรเงี้ย แล้วพอหลายคนมันก็จะหลายสิ่งแล้วเราอ่ะเป็นคนช้า เหมือนเป็นคนแบบถ้าทำงานเสร็จแล้วฉันจะรู้สึกว่า โอ๊ยอะไรเงี้ยแล้วเกรงใจคนอื่นก็เลยแบบ happy กับการนอนคนเดียวมาก <laughs> ถ่าย MV ไปกี่ตัวแล้วครับอุ้ยไม่รู้เลยอะ อยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่ยะลาค่ะ อยากเจอพี่ไมค์ตัวจริงจังเลยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันค่ะ <laughs> พี่ไมค์ชอบสาวลาวไหมคะสาวลาวอันนี้ไม่แน่ใจแต่ชอบอาหารลาวค่ะอร่อยมากเลย แฮนนาพาไปกินคราวที่แล้วแบบ very good so good มากๆฟิฟจะมาขอนแก่นอีกไหมไม่รู้อะถ้ามีงานก็คงไปค่ะ แต่น่าจะได้ไปแหละขอนแก่นดูไปบ่อยนะ กินชาเย็นให้ได้นะครับ มาทุกคน สองทุ่มครึ่ง แล้วจะไปแล้วจ้า ฉันจะไปแล้วจ้า ค่ะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะทุกคนไปจัดการตัวเองอาบน้ำสระผมใดๆบ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้าถ้ามี feel บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนพักผ่อนนะคะเราก็จะไปพักผ่อนแล้วจ้า บาย บาย บายบายค่ะ Good night ค่ะ หลับไม่ฝันนะคะ บาย